สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทาง4ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับเจอกันในวันที่2นะครับหลังจากเงียบๆมาหลายวันนะครับพี่ๆเนาะหลายอาทิตย์นะครับเนาะก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าแนวทางปังนะครับปังมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ยินดีนะครับพี่ๆเนาะถือว่า เปิดโตวันแรกนะครับถือว่าแนวทางเฮงๆปังๆนะครับเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีโชคนะครับใครมีโชคเมื่อวานนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดได้นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับทุกๆแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับในรอบพิเศษนะครับในรอบพิเศษ ผมให้ 5 กับ 3 ไปนะครับเสียดายที่ตัวรูดนี้ไม่มานะ5ไม่มาเลยนะครับผลที่ออก 0 3 7 2 3 นะครับพี่ๆก็ถ้าเกิดใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับของเราเข้าเป็นในตัวเจาะ 37 นะครับหรือท่านใดที่จับวินในตัวเด่นเนี่ย3ตัวนะครับพี่ๆ เพราะเรามี0มี3มี7นะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านชอบเอา ตัวเด่นที่ผมให้ไปในรอบนี้ มาจับ3ตัวนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ผมให้3กับ9รูด9นะครับผลที่ออก0 3 1 9 1 9 2นะครับใครรูดที่9นะครับเข้าไปที่92ตรงๆเน้นๆนะครับ หรือว่าใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่31ตรงๆเช่นกันนะครับหรือท่านใดที่จับวินเนาะก็เข้าไปที่031เหมือนกันนะครับผม เนาะก็นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่าบางท่านชอบเอาตัวเด่นที่ผมให้ก็จะมี0 9 2 1 3เนาะประมาณนี้แล้วจับวิน3ตัวนะครับเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคนะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับผมของเราอันนี้ก็เด้งเหมือนกันนะครับ ผมให้3กับ9นะครับผลที่ออก7 9 9 9 4นะครับใครรุ่นที่9นะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่99แล้วก็94ของเราเข้าไปในตัวเจาะ94นะครับเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเฮงๆปังๆนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานั้นหลุดนะครับเนาะให้8กับ4ผลที่ออก99795นะครับอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ ก็ให้49กับ89เนาะเข้ามา9597นะครับ ก็พลาดอย่างละแต้มนะครับพลาดอย่างละแต้มน่าเสียดายนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับ ในรอบพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่0แล้วก็เลข6นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับ63 65 69นะครับ03 05 09นะครับผม3ตัว063นะครับ063นะครับผม63 69นะครับแล้วก็03นะครับ ฮานอยพิเศษ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ให้4กับ1นะครับพี่ๆให้4กับ1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4 40 43 49 10 13 19นะครับ3ตัวให้ไปที่140นะครับผม นะครับ ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆย้ำอีกทีนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ มาเด้งๆเนาะวันนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับพี่ๆเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอย VIP นะครับ จะเป็นฮานอย VIP นะครับพี่ๆ VIP เนี่ยผมให้ไปที่เลข4แล้วก็เลข8นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข4 40 47 49นะครับ80 80 87 89นะครับผม3ตัวให้ไปที่847นะครับ847เนาะ นะครับผม VIP ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในฮานอยพัฒนานะครับพี่ๆฮานอยพัฒนาผมให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข2นะครับ25 27 29 65 67 69นะครับ3ตัว629นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็นที่29 27แล้วก็69นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ผมขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับรวมถึงแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็มีแนวทางเลขธูปด้วยนะครับก็ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ